สวัสดี Youpiker ทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้เรามาแชร์สินค้ากันนะครับ เปิดเข้าในแอป Youpik นะ แล้วทีนี้ให้เราไปเลือกสินค้าที่คิดว่าเราสนใจอยากจะแชร์ หรือที่มี เขาเรียกว่าเป็นสินค้ากระแสหน่อย นะครับ ช่วงนี้ก็เข้าสู่หน้าร้อนเราก็คงจะดูเป็นเรื่องของแฟชั่นเสื้อผ้านะครับ ก็ทางแอปหรือร้านค้าเขาก็จะมี สินค้าที่เรียกได้ว่ามันเป็นกระแสหรือว่าเป็นเทรนด์ของ ช่วงนั้นนะครับของ season นั้นไม่ว่าจะเป็นพวก ชุดเสื้อผ้าแฟชั่นเป็นบราเป็นผ้าชีฟองหรืออะไรก็ได้ที่ใส่แล้วบางเบาเพราะว่าคนไทยก็ประเทศไทยก็จะเป็นเมืองร้อนนะครับเพราะฉะนั้นเสื้อผ้าที่เหมาะกับ การสวมใส่ก็คงจะปรับเปลี่ยนไปตาม แต่ละสถานการณ์ในช่วงนั้นๆนะครับ แอดมินก็จะเลือกออกก็เห็นไหมฮะถ้าเลื่อนลงมาก็จะเจอพวกเสื้อที่เป็นลายดอกเข้าเทศกาลสงกรานต์แล้วก็จะมีการ ชุดที่มันบางเบาขึ้นนะเพื่อให้ เกิดความใส่และสบายนะครับเหมาะกับสภาพอากาศของคนไทยนะครับสมมติ สักตัวหนึ่งตัวอย่างหนึ่งแอดมินเลือกตัวนี้ครับเสื้อคลุมเกาหลี ตัวนี้น่าจะ เข้ากันได้ดีกับ นะครับทีนี้เวลาเราจะ คัดลอกนะครับให้เรากดที่รูปสินค้า ปุ๊บแล้วก็กดปุ่มดาวน์โหลดข้างล่าง นะครับมุมล่างเราก็จะได้รูปภาพ นะครับ ที่ทางแอปเขามีให้เพราะฉะนั้นเนี่ยในแอปเนี้ยเราไม่ต้องสร้างรูปภาพเองนะครับเพราะว่าในแอปเขามีให้แล้วก็มีข้อความมีแคปชั่นให้ อย่าลืมว่าเราต้องเลื่อนดูรีวิวด้วยว่าสินค้าที่เราจะแชร์ออกไปเนี่ยรีวิวเป็นยังไงข้างล่าง กดไลค์เยอะเลยนะครับ สินค้าถือว่ารีวิวตัวนี้ดีมากๆนะครับ feedback ดี ก็เป็นสินค้าที่เหมาะในการที่จะแชร์ออกไป นะครับเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายหรือว่าข้อตำหนิตามมานะครับเราก็จะดูให้รอบคอบก่อนวิธีการของแอดมินก็จะ กดตรง ชื่อของสินค้านะครับ เห็นไหมครับราคา99นะครับปกติ200แต่แล้วก็จะเป็นเสื้อคลุมเกาหลีผ้าชีฟองตัวเนี้ยแอดมินจะใช้วิธีกดค้างไว้ นะครับแล้วโปรแกรม ตัวแอปเนี่ยมันจะคัดลอก ข้อมูลให้เราเรียบร้อยนะครับที่เหลือเราก็ไปสร้างแคปชั่นทิ้งไว้นะครับเซฟไว้ที่ไหนสักที่หนึ่งเพื่อให้เราสามารถที่จะนำไปใช้ได้เวลาเราโพสต์ทีนี้หลังจากเราได้รูปภาพเราได้ข้อมูลราคา เสร็จเรียบร้อยก็เปิดไปที่ Facebook หน้า Facebook ของเรานะครับ ก็ให้ดูตรงรูปแว่นขยายข้างบน ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ ตรงคำว่าค้นหาเนี่ยเราสามารถที่จะ ใส่ชื่อที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มของ Facebook ต่างๆเช่นตลาดซื้อขาย ออนไลน์อะไรพวกนี้หรือเสื้อผ้าแฟชั่นนำเข้า pre-order คำพวกนี้จะเป็นคำค้นหานะครับสมมุติ คำว่าตลาดนะพอเราพิมพ์เข้าไปแล้วเราก็กดรูปแว่นขยายเพื่อค้นหาข้างล่างนะครับ มุมล่างขวานะครับ กดเข้าไปนะครับ ปุ๊บ แล้วก็ ส่วนข้างบนนะครับเราเลื่อนมาที่คำว่ากลุ่มนะครับ ตัวนี้ รายชื่อกลุ่มที่เราเคยเข้าไป กดเข้าร่วมเป็นสมาชิกไว้ก็จะขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับเพื่อให้เราที่จะ เข้าไปโพสได้นะครับก็มีเป็นร้อยๆกลุ่มนะครับบางคนก็เพิ่มเป็นพันกลุ่มแต่ว่า ขนาด100กลุ่มต่อวันนี้ก็ถือว่าเยอะมากนะครับถ้าเพื่อนๆมีเวลาที่จะสามารถทำได้ขนาดนั้นก็คงจะพิมพ์รับออเดอร์กันแบบ ไม่ไหวนะครับก็ลองสักกลุ่มหนึ่งเช่นกลุ่มตลาดซื้อขาย สินค้าทุกประเภท ตรงนี้ก็ได้กดคำว่าเยี่ยมชมนะครับถ้าเราเป็นสมาชิกอยู่แล้วทีนี้กดตรงช่องที่เราจะโพสต์ นะครับแอดมินทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับเวลาเราทำเราก็ ให้โพสต์ทีละกลุ่มแบบนี้ครับจนครบ นะครับ ทีนี้เราเข้ามาเลือกรูปภาพสินค้าที่เรา ดาวน์โหลดไว้ในมือถือนะครับกดคำว่าถัดไปข้างบนนะครับ เราได้รูปภาพแล้วนะครับหมวดหมู่ก็คือเสื้อผ้าและรองเท้า นะครับ ชื่อสินค้าก็จะได้มาจาก ที่เราเคยคัดลอกไว้นะครับจากหน้าที่แล้ว ถ้าเรากดค้างไว้เนี่ยข้อมูลมันจะมาอยู่ใน clipboard ซึ่งเราก็จะง่ายไม่ต้องมาพิมพ์ใหม่นะครับเราแค่กดตรง clipboard ที่เป็นรูปกระดาษ เห็นไหมครับตรงข้างบนแถบที่เป็นตัวหนังสือจะเป็นรูป clipboard ตรงนี้ปุ๊บเราก็สามารถที่กดเลือกได้เลยไม่ต้องพิมพ์ใหม่ ราคา 99 นะครับอันนี้ย้อนกลับไปดูได้นะครับเลือกพื้นที่ในการโพสต์ได้ เช่นพื้นที่การโพสต์ต้องเป็นพื้นที่ที่มีคน คาดว่าที่จะ สั่งซื้อออนไลน์เยอะหรือใช้ชีวิตแบบคนรุ่นใหม่หน่อยนะครับคือ เราก็มองว่าพื้นที่ที่มีคนเยอะๆไว้ก่อนนะครับคำอธิบายเราสามารถที่จะอธิบาย เพิ่มเติมยังไงก็ได้ให้มีการดึงดูดแล้วก็ใส่ราคาเข้าไป นะครับลดกระหน่ำเก็บเงินปลายทาง อันนี้แอดมินจะพิมพ์แล้วก็ ทำการ เซฟไว้ใน clipboard นะครับเพื่อให้เราที่จะง่ายสุด ตรงนี้แอดมินก็จะใช้คำง่ายๆแต่ว่าให้มันดึงดูดน่าสนใจ นะครับรับส่วนลด60 บาทแล้วช็อปเลยนะกดรับคูปอง อันนี้ดีกว่านะครับรับคูปอง 60 บาทแล้วช็อปเลยแล้วก็ใส่ลิงก์ที่เป็นไลน์ของเรานะครับ ลดกระหน่ำ อันนี้ไม่เอาส่งฟรีนะเพราะอันนี้จะมีค่าขนส่งด้วย ลดกระหน่ำ จาก200 บาท 200 บาทเหลือแค่99เท่านั้น นะครับ แค่นี้พอนะครับเพราะว่าชื่อสินค้าเรามีอยู่แล้ว นะครับที่เหลือก็คือถ้าเวลาลูกค้าเขาสนใจเขาจะทัก inbox เรามาเองตอนนั้นเราก็ค่อยสื่อสารกับลูกค้านะครับแล้วก็ให้ข้อมูลกับลูกค้าไป นะครับถ้าลูกค้าเขาสนใจจริงเราก็กดเข้าไปสั่งซื้อในแอปพลิเคชันของเราเดี๋ยวจะมีสอนในกลุ่มนะครับอันนี้แอดมินเข้ามา ทำตัวอย่างการโพสต์ให้ดูเท่านั้นเองก็กดคำว่าถัดไป เห็นไหมครับเราจะมีให้เลือกเป็นช่องสี่เหลี่ยมข้างหลัง นะครับสามารถที่จะกดเลือกได้หลายกลุ่มนะครับถ้าตอนนี้เรายังไม่ได้กดใน Marketplace ก็เลือก Marketplace ได้นะครับแล้วก็ คลิกเลยครับอันนี้จะให้เลือกได้ครั้งละ20กลุ่มนะครับ เราเลือกไปได้เลยกลุ่มซื้อขายต่างๆถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปกดเป็นเข้าร่วมกลุ่มก็ให้เข้าไปกดเข้าร่วมกลุ่มก่อน โดยเข้าไปในหน้า Facebook ก็คือย้อนกลับไป ก่อนหน้านี้นิดนึงนะครับแล้วให้เรากดเครื่องหมายที่เป็นรูปแว่นขยายแล้วก็กดเข้าค้นหาคำว่าตลาดคำว่า Pre-order คำว่าซื้อขายออนไลน์หรืออะไรพวกนี้นะครับที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายให้เรากดเข้าไปร่วมเป็นสมาชิก แล้วเวลาพอที่เราจะโพสต์มันจะมีให้เรามาเลือกมันก็จะง่ายขึ้นนะครับอันนี้จะเลือกได้สูงสุดครั้งละ20กลุ่มเท่านั้นนะครับนี่จะครบแล้วเห็นไหมครับดูข้างล่างสังเกตข้างล่างสุดนะครับเผยแพร่รายการของคุณใน20สถานที่นะครับก็คือ20กลุ่มมันเต็มละ เห็นไหมครับ นี่ หลังจากนั้นให้เรากดคำว่าเผยแพร่นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันจะมีเยอะกว่านั้นก็คือให้เราเลื่อนขึ้นไปให้มันสุดปุ๊บมันจะโชว์กลุ่มเห็นไหมยังมีกลุ่มที่เหลืออีกนะครับที่เราเคย เป็นสมาชิกไว้อะครับ ถ้าเราเลื่อนขึ้นไปให้สุดมันจะเพิ่มกลุ่มให้เราอัตโนมัติ เนี่ยเป็นร้อยๆกลุ่มอะครับ เป็นร้อยๆกลุ่มคือให้เราเลือกทำวิธีการแบบนี้ซ้ำๆแต่ว่าเวลาโพสต์ครั้งต่อไปเราก็อย่าโพสต์ซ้ำกลุ่มที่เราเคยโพสต์ไว้แล้วนะครับอย่าเลือกนะครับอย่าเลือกติ๊กช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยข้างหลังตรงเนี้ยอย่าไปเลือกซ้ำนะครับให้เราผ่านไป ทำง่ายๆก็ได้คือให้เราจดบันทึกไว้ถ้ากลัวว่าจะลืมเพราะว่าถ้าเผื่อว่าเราเผลอไปกดซ้ำคือเราโพสต์ซ้ำบ่อยๆกลุ่มมันจะบล็อกนะครับเฟซจะบล็อกเราซึ่งมันจะทำให้เราไม่สามารถแชร์ได้อาจจะใช้เวลานานกว่าจะได้ประมาณ15วันจะทำให้เราเสียเวลานะครับ อย่างเงี้ยถ้าเราโพสต์มาถึงคำว่าซื้อขาย สินค้าแอดโคราชเนี่ยให้เราเขียนไว้เลยว่าเราโพสต์มาถึงตรงเนี้ยแล้วต่อไปคือเมื่อเราคำครั้งต่อไปให้เรามาโพสต์ตรงคำว่ากรุงเทพตลาดนัดออนไลน์คือเริ่มจากตัวนี้เป็นต้นไปนะครับกลุ่มที่เคยโพสต์แล้วเนี่ย ให้เราข้ามไป นะครับจะทำให้เราไม่ซ้ำ ลดปัญหาของการถูกบล็อกได้นะครับหลังจากที่เราเลือกเสร็จแล้วก็นะครับจดไว้เรียบร้อยแล้วว่าต่อไปเราจะโพสต์กลุ่มกรุงเทพตลาดออนไลน์เนี่ย นะครับให้เราจดบันทึกไว้นะครับครั้งต่อไปเราจะโพสต์ตรงนี้เราจะมาเลือกพวกนี้ลงมาข้างล่างต่อๆกันไปนะครับก็คือต่อไปเรื่อยเรามีกลุ่มเท่าไหร่เราก็สามารถที่จะโพสต์ได้มากเท่านั้นเป็น100กลุ่มก็โพสต์ได้100 200 300ได้เลยเพราะฉะนั้นสินค้าเราไปโผล่แต่ละกลุ่มมีคนเป็นหลักหมื่นขึ้นไปครับ โพสต์10กลุ่มกลุ่มละ 10,000 ก็เป็นแสนมีคนเห็นสินค้าเรายิ่งมากยิ่งเยอะยิ่งดีโอกาสในการที่จะรับออเดอร์ในแต่ละวันก็สูงไปด้วยนะครับ กดคำว่าเผยแพร่ปุ๊บ อันนี้ของแอดมินคือโพสต์ซ้ำบ่อยๆมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ ไม่สามารถที่จะโพสต์ได้เป็นเวลา13วันแต่จริงๆแล้วมันบล็อกเรา15วันอันนี้ผ่านไปแล้ว2วันนะครับอันนี้คือกรณีที่เราโพสต์ซ้ำกลุ่มเดิมบ่อยๆนะครับ Facebook ก็จะมองว่าเราเป็นสแปมเพราะฉะนั้นวิธีการที่แอดมินเตือนก็คือให้ระวังตรงนี้ด้วยนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการโพสต์แบบง่ายๆนะครับการใส่ข้อมูล ดึงดูดยังไงนะครับนะฮะดึงดูดยังไงเราอาจจะเพิ่มคำขาดไปด้วยก็ได้สำหรับสินค้าเฉพาะบางกลุ่มนะครับ ก็ด่วนนะครับ จำนวนจำกัดนี้ก็ได้นะ ด่วนเหลือเพียง10 ชิ้น นี่ราคาด่วนเหลือเพียง10ชิ้น กดรับคูปอง60ก็คือเรากระตุ้นหน่อยว่าให้เขาสามารถที่จะกดรับคูปอง60 บาทและช็อปเลยก็คือเป็นส่วนลด นะครับ หรืออาจจะใส่พวกไอคอนอะไรต่างๆเข้าไปด้วยให้เกิดความน่าสนใจนะครับด่วนเหลือเพียง10ชิ้น ข้างล่างก็จะเป็นลิงก์ของร้านค้าตัวนี้จะเป็น Line OA ที่เป็นร้านค้าของ Line นะครับที่ของแอดมินสร้างไว้นะครับเพื่อนๆถ้าใครมีตรงนี้ก็ใส่เพิ่มเข้าไปได้ นะครับเพื่อเขาเรียกว่าสร้างช่องทางหรือโอกาสให้ลูกค้าที่จะเข้ามาแล้วก็กดเข้าไปในร้านค้าของเรา ก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ลูกค้าจะทักมาทาง inbox นะครับหลังจากนั้นเราก็ค่อยคุยกับลูกค้าแล้วก็ให้ข้อมูลลูกค้าไปนะครับเรายิ่งดูแลลูกค้าให้บริการด้านข้อมูลได้ดีเท่าไหร่สร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าโอกาสที่จะขายปิดการขายก็สูงมากๆนะครับก็สามารถที่จะกดแล้วก็แชร์ไปเรื่อยๆนะครับ พอเราย้อนมาเนี่ยเราก็เลือกทีละกลุ่มครับเมื่อกี้เราเลือกตลาดสินค้าทุกประเภทใช่ไหมครับตลาดออนไลน์ขายสินค้าทุกประเภท พอเราโพสต์ตรงนั้นเสร็จไป20กลุ่มเราก็เลื่อนมาถัดไปก็คือเป็นตลาดออนไลน์สินค้าพวกนี้ เลือกทีละกลุ่มแล้วก็เข้าไปแชร์ครั้งละ20แล้วก็ย้อนกลับมาเลือกทีละกลุ่มแชร์ครั้งละ20อย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนเพื่อนมีกลุ่มเป็นร้อยกลุ่มเป็นพันกลุ่มก็สามารถแชร์ได้แต่ย้ำว่าอย่าไปแชร์ซ้ำกลุ่มเดิมนะครับให้เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับให้เลื่อนลงไปเรื่อยๆเป็น20 40 60 80เป็นร้อยเป็น200ไปเรื่อยๆนะครับอย่าแชร์ซ้ำกลุ่มเดิมใน1วันนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่สามารถที่จะแชร์ได้ครั้งละเยอะโอกาสที่จะขายก็สูงว่าคำถามก็คือว่าทำไม แชร์แล้วทำไมไม่มีออเดอร์เพราะว่าบางทีเราอาจจะแชร์น้อยเกินไปไหมใช่ไหมครับ แชร์20กลุ่มต่อวันนี้มันน้อยเกินไปเพราะเราต้องใช้วิธีการแบบนี้นะครับที่แอดมินแนะนำนะครับแล้วก็กลับมาเพื่อที่จะเลือกสินค้าดูสินค้าที่เป็นเทรนด์เป็นกระแสอย่างบราเนี่ยผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยผู้หญิงเราคนหนึ่งเนี่ยต้องมีบราเท่าไหร่ ไม่มีอันเดียวแน่นอนเพราะแล้วมีอันเดียวคือมันก็ถือว่าเป็นแฟชั่นด้วยใช่ไหมครับยิ่งหน้าร้อนอย่างนี้ การที่เราไปเที่ยวท่องเที่ยวทะเลหรืออะไรต่างๆนะครับมันมีโอกาสที่เราจะขายสูงแต่ว่าเราก็ต้องดูค่าคอมมิชชั่นด้วยว่าคอมมิชชั่นเราจะได้เยอะไหมคุ้มหรือเปล่าที่เราจะแชร์ไป อย่างสินค้าเตียงนอนอย่างนี้นะครับโซฟามันปรับนอนได้ใช่ไหมครับอันนี้ก็น่าสนใจ ให้เราสังเกตว่าตัวเนี้ยถ้าเราแชร์ออกไปเนี่ย ปกติมันราคา 9,000 เห็นไหมฮะ แต่นี้คือเขาลดเหลือแค่ 5,500 แล้วคอมมิชชั่นที่เราจะได้คืออะไร200 บาท เนี่ยถ้าเราเลือกสินค้าลักษณะที่มันค่าคอมสูงๆแบบนี้ เราขายไปสัก2หรือ3ชิ้นรายได้เราก็ 500-600 แล้วนะก็ได้เกินค่าแรงขั้นต่ำไปแล้ว นะจริงๆเราอาจจะขายได้มากกว่านั้นถ้าขายได้10ชิ้นเราก็ได้วันหนึ่งก็ 2,000 แล้ว นี่เป็นวิธีการแชร์ส่วนตัวนะครับส่วนวิธีการเชิญชวนเพื่อนก็จะเป็นวิธีการของการสร้างทีมซึ่งเราก็จะมีรายได้จาก คอมมิชชั่นของเพื่อนคนที่เราแนะนำด้วยนะยิ่งเรามีทีมเยอะมีขยาย communication ของเราเยอะสร้างกลุ่มเหมือนของแอดมินทำเนี่ย นะครับทันทีที่สมาชิกเกิดการซื้อขายในแอปหรือแนะนำคนมาเป็น Youpiker ก็จะมีรายได้มาหาเราด้วยเป็นคอมมิชชั่นนะครับก็เข้าไปศึกษาหรือสอบถามเพิ่มเติมในกลุ่มสร้างรายได้ของเราได้นะครับส่วนคลิปนี้ก็ แอดมินขอแนะนำเพียงเท่านี้ก่อนทำเป็นตัวอย่างให้ดูเรื่อยๆนะครับสามารถที่จะเข้าไปสอบถามติดตามได้ในกลุ่มไลน์อีกทีหนึ่งนะครับ ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆนะครับสวัสดีครับ